สถานีรีวิว ภูมิใจเสนอ ชานมเย็นขนาดแก้วยี่สิบสองออนซ์นะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ มีผงชา น้ำตาลทราย นมข้นหวาน นมข้นจืด น้ำร้อนและก็น้ำแข็งนะครับ คราวนี้เรามาเริ่มชงกันเลยนะครับ ผงชาสองช้อนโต๊ะ ชาผสมกันระหว่าง ชาผงตราสุนัขตำรวจ กับชาตรามือนะครับ อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำร้อนแบบจัดๆเลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ชาตำรวจกับชาตรามือนะครับ เจอกันนะครับ สีออกมาสวยงามมากเหลือเกินนะครับ หอมน่าทานเหลือเกินนะครับ คราวนี้เราก็จะกรองกากชาทิ้งไปนะครับ ถุงชาก่อนใช้ก็กรองเอ่อลวกน้ำร้อนก่อนนะครับ จะได้ฆ่าเชื้อโรคนะครับ โอ้ สีจะเข้มกว่าเดิมนะครับ น้ำชาได้แล้วนะครับ ชาผสมนะครับ ต่อไปน้ำตาลทรายครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลที่เราใช้ครับ น้ำตาลมิตรผลนะครับ ยี่ห้อมิตรผลครับ นมข้นหวาน สามสิบมิลลิลิตร นมตรามะลินะครับ โอ้ผสมกันสีสวยมากเลยนะครับ นมข้นจืด สามสิบมิลลิลิตร นมคาร์เนชั่นนะครับ เพิ่มความหอมความอร่อยนะครับ ด้วยการผสมชานะครับ สองชนิดนะครับ ชาสุนัขตำรวจกับชาตรามือนะครับ คราวนี้ก็พร้อมเสิร์ฟนะครับ น้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งขนาดแก้วยี่สิบสองออนซ์นะครับ เทชาลงไปแล้วนะครับ สวยงามเหลือเกินนะครับ อร่อยจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ ชงง่ายๆตามสไตล์สถานีรีวิวนะครับ ราคาขายแก้วนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้าบาทถึงสามสิบบาทนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ